สวัสดีครับ ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมเรามาอัปเดตทุเรียนกันนะครับผมหลังจากที่ปลูกในไร่อ้อยนะครับ วันนี้นะครับผมฝนตกหนักมากครับผมน้ำท่วมด้วยนะครับผมนี่นะครับ ทุเรียน ในแปลงนานะครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าทุเรียนของเราจะอยู่ยังไงครับผมในเวลาที่น้ำท่วมนะครับผม โอ้สวยงามมากครับพี่เพื่อนๆนี่นะครับผม แตกยอดแตกกิ่งนะครับผมสวยงามมากครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นที่สองกันนะครับพี่เพื่อนๆ โอ้โหบรรยากาศน้ำท่วมนะครับผม น้ำท่วมแปลงนา น้ำท่วมไร่อ้อยหมดแล้วนะครับ นี่ครับผมโอ้ต้นที่สองก็แตกใบสวยงามมากครับผม นี่นะครับ ถือว่าสวยงามครับผมแต่ละต้นครับ ปลูกทุเรียนในแปลงนานะครับผมข้างๆก็จะมี แปลงนาข้าวนะครับผม มาดูทุเรียนแต่ละต้นนะครับโอ้สวยงามทุกต้นเลยครับผม แปลว่าได้ผลนะครับพี่เพื่อน เดี๋ยวถ้ายังไงนะครับ โอกาสหน้าผมจะพาพี่เพื่อนนะครับผม ก่อนที่ไปเก็บถั่วก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะพาพี่เพื่อนนะครับผมมาอัปเดตให้พี่เพื่อนได้ชมเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ โอ้นะครับผมสวยงามมากครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมจะได้มาอัปเดตสิ่งใหม่ๆให้เพื่อนๆได้ชมเรื่อยๆนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ นี่เราได้ถั่วไปทานด้วยนะครับ นี่นะครับไปกลับบ้านกัน